ว่าที่ตอนบ่ายๆจ้า ตอนนี้ก็ยายโสกะ
ยาย
ยายโสกะมาหาเที่ยวในเมืองเลยจ้ะเนาะ
ร้อยเจ็ดเก้าลบอะไรนะสองสองสามนะ
แดดออกดีๆจ้าแดดออกดีๆเจอหมู่นัดเจอหมู่จ้ะ
ผู้ใดโทรหาเฮา
นัดเจอหมู่อยู่ในเมืองคนสมาหลายแท้นี่ กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะกินข้าวอิ่มแล้ว
จ้า
คนไทยมาเจอกันจ้า
มันหักไปสองสองสี่มันหักไป
สวีทบอก
อ่า
บ่
สองสองสี่
ผู้บ่าวโทรมาที่ใดบุเลย
คนไทยใจไกลวัน
ไปสองสองสี่
แม่ผู้บ่าวโทรมาแล้วมึงใส่แว่นตารุ่นนั้น แล้วมึงอ่านหนังสือจนว่าใส่แว่นตาปานนั้นผู้บ่าวโทรมาบ่คิดบ่เก่าเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย
กว่าเพื่อน อ่ะมันจ่ายไปสองสองสี่พี่
สุขของผู้เฒ่าเนาะ สาวโสดก็อย่าง
สอง
ผู้บ่าว
นี้แหละอืม
สี่และของ
ผู้บ่าวโทรมาว่าซั่น
ของกุ้งเท่าไหร่อ่ะ
เบิ่งพุ่นน่ะแต่ละคนนี่ใส่แว่นตาเบิ่ง
ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่นะ
<laughs> เบิ่งโทรศัพท์บ่เห็นหุ่งแล้ว
ของพี่มันสองสี่ห้า
ย้ายสวีทไหมให้หนู ได้ย้ายส
ความสุขจ้ะพี่น้องความสุข
มีบอสวีทมีบอ เหรอ
<laughs> วันพุธน่ะแปลว่าวันอะไร วันกินไข่เหรอ
ว่าไม่นอนเลย
วันกินไข่
เออวันกินไข่ไก่วันกินไข่พี่น้องเขาเจ้าก็เลย
เดี๋ยวบ่มีเงินร้อย
ขายดอกไม้ดอกไรเนาะอืม คนก็ขายดอกไม้ดอกไรก็ขายเอ่อมีตลาดนัดพร้อมจ้ะพี่น้องมีตลาดนัดจ้ะ
ซื้อก็ได้เงินไหม
อ่า
ยัง
มีตลาดนัดมีหยังพร้อมจ้ะ
ย่างซื้อก็ได้เงินมันแต่ย่างอยู่ดิ
ไข่จริง
ขายไม่ขายกันริมถนนนี่แหละ
ขายกันริมถนนขายอะไรคะพี่
โอ้ค่าแรงยาย
รุ่น เออ ค่าแรงยาย
ค่านวดค่านวดค่านวด
เอ อ
อันเบอร์
โอ๊ยอหย่างมาก
อืมกดเอา เอ๊ะ
พุ่นจนบ่เห็นหุงกดแล้วถามหาแต่ผู้บ่าว
อย่า โทรศัพท์ไหม
เออ
ใส่ก็ยังมันเป็นอยู่
<laughs> ใส่โทรศัพท์ก็บ่เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยสิได้ผู้บ่าวอยู่บ่
แกงใต้
ไปถึงต้องรีบทาเลย
เห็นแกงใต้อร่อยใช่ไหม
อืม
บอกแล้วสี่ร้อยเอา
อยู่สวีเดน อยู่สวีเดนทำอะไรก็ได้เงินใช่ไหม
เอาไหนเดี๋ยวเอาไปเป็นคอนเทนต์อีก
เอาไปเป็นคอนเทนต์นี่เนี่ย
พ่อโส
เออ
แต่อยู่เมืองไทยได้แดดก็
อยู่เมืองไทยได้แดดเออ
อยู่เมืองไทยได้แดดใช่ ได้ความแบบชุ่มชื่นของชีวิต
เออ อยู่นี่ก็ชุ่มชื่นล่ะ
ได้ energy
ชุ่มชื่นจนว่าหิมะตกพุ่นละจนว่า
แต่ว่าเฮาเฮามักอากาศเมืองนี้อยู่เด้
ที่นี่กุ้งก็ชอบเนี่ย
เออหน้าร้อนหน้าหน้าอยู่พี่
หน้าเนี้ยตอนเนี้ยหน้า
หน้าร้อน
หน้าหนาวพี่ชอบ
ชอบบ้างโอเคโอเคแดดมันโอเค
หน้าหนาวมันก็หนาวนั่นแหละ
อากาศมันดี แต่แบบหน้าหนาวสี่เดือนเนี่ยมันไม่ไหวเลยเนาะมันมืดอ่ะ
อืม
ห้าเดือนแล้วนะปีนี้
พากันไปไหนกันเนี่ย
ไปเดินเล่นจ้ะกินข้าวแล้วก็ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งเนี่ยแหละจ้ะ
ไปที่รถขายโอ่ง
ไปรถขายเหมือนรถขายโอ่ง
เออ ไปเรื่อยๆ เออ แถวนี้บ่มีแต่มีแต่ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ฝรั่งเด้อแถวนี้
ไปเหมือนรถ
เออ
หนูทำ แก่แล้วเหมือนเดิมขาย
เออ
พี่ทำงานอีหยังก็พี่
พี่อะทำงานอย่างละอย่างแพงเลยนะจะ
แต่นางสวย
นั่งสวย
บอกให้
พี่แล้วทำงานอ่ะ
นะ
เออนางสวยตาเตอแล้วหุ่นเขาดีด้วยนะ
อีหยังก็อัน ทำงานนั่นอีหยังก็พี่ทำงานอยู่หม่องอันหนองหลุมพังศพคนนั่นแหม่พี่น้อง
ดู อะไรอะ ช่องวันอะแอปอะ
ใครเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นสัปเหร่อ
เออ
<laughs> ทำงาน
อะไรเรื่องเรื่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ สงครามสมรส
มันไม่เกี่ยวกับสัปเหร่อดอก แต่ว่าได้ขุด
เอ้ยก็ใกล้เคียงนั่นล่ะ
พระเอกมันน่ารักเนอะ
ต้องแบก
<laughs> เราทำงานเกี่ยวกับคนอันเอ่อหลุมฝังศพคนตายพี่น้องปลูกดอกไม้ปลูกดอกไม้บริเวณน่ะศพ
เออทั้งฝังพร้อม
ฝังคนตายพร้อมบ่พี่
โอ้ยฝังพร้อมฝังทั้งกระดูกฝังทั้งคน
ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นสัปเหร่อว่าซั่นพี่เขาเว้าคักนะ <laughs> ดีแล้วได้มาฝังอันได้มาเป็นสัปเหร่ออยู่เมืองนอกน่ะมันดีแล้ว
ไม่ใช่สัปเหร่อเป็นผู้ช่วยฝัง
<laughs> เอาพี่ได้ฝังคนอยู่บ่เว้าซื่อเถอะ
เอามันสิรู้อยู่ติย่ำย่ำญาติเขามาก็ต้องเข็นศพไปสัมภาษณ์ค่ะ
เออเออเออสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์
ต้องเข็นศพเข้าไปให้ให้เขา
อันนี้ซ่อง ซ่องสี่นะคะซ่องสี่
เออจังสี่จ้ะอุ๊ยคนสวยๆเลยจ้ะ
อ่าเลยเลยค่ะ
แล้วแล้วก็เขาก็เข็นศพเข้าไปให้ญาติเขามาดูแล
พี่ดูไอ้นี่เปล่า ตอนนี้เขาเป็นไอ้นี่นะ
เออ
กา
พอ
นี่เป็นอาชีพหนึ่ง
มินกับ
เอ่อเขา
ของเมียฝรั่ง
เขา
กับ
เลยจ้ะ
ประเทศพระฝรั่งเศสแล้วเขา
ไอ้เนี่ย ไอ้กามินน่ะ
เออ
ก็เขาก็อยู่ออกมาหลังจากนั้นก็มี
กับชาลีอ่ะ ไม่ไอ้ไอ้ชาลีอ่ะ
บริษัทเอาออกไปเผาค่ะสิเผาค่ะสิออกไปฝังเขาก็ออกไปฝัง
ไอ้ชาลีไอ้แน็กชาลีอะรู้จักแน็กชาลีเปล่า
จบ
เออ เอาน้องว่าแม่นั่นไปเสียดอกไม้ปลูกดอกไม้อยู่อัน
อ่า ตอนเนี้ยเขาว่าจีบจีบอยู่กับ
มันบ่แม่นเท่านั้น
นาศพ บ่ได้ฝังพร้อม
TikTok เออชื่อกามินเป็นสาวเกาหลี
เออ
เออทั้งฝังทั้งขุดหลุมพร้อมมัน
น่า
เออ
เถอะ
บัดย่างค่าลังมือน่ะผู้เฒ่าย่างมาห้องไห้ซิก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 อยู่เลยเบิ่งเฮา
นะแล้วเขาก็เอาแฟนคลับเขาอะไปที่กามินด้วย แต่ก่อนกามินน่ะคนติดตามน้อย TikTok
ตาเป็นเออเขาถามคุณเป็นอะไรเมียฉันอยู่
เออ
ตอนเนี้ยชาลีเอาแฟนคลับ
เนี่ยซั่นว่า
เออ
เอ้า
สองแสนคนอะไปที่กามินหมดเลย
ที่
เออ
เศร้าเศร้าอย่าห้องไห้เขาก็บอกผู้เฒ่าผู้เฒ่าอาเจ็ดสิบปี
อ่าไปไปดูกามินกามินเขาก็เลยขึ้นมาโผ
เออ
ผัวฉันก็อยู่หันคือกัน
ต้นๆของเกาหลี
เออเออที่
เศร้าไห้
ตอนเนี้ยกามิ
ที่ที่ฝังตายนะ
เพราะยันน่ะก็ไห้ฮึ
นก็เลยมาไทยมาเพื่อ
ฮึ ย่างกลับบ้าน
มาขายของกับชาลีเขาก็จีบกันน่ารักดีอะ
บ่บ่แม่น บ่แม่นแต่ฝังซื่อๆต้องปลอบพร้อม
เอาพากันเว้าเออ ปลอบใจคนอันผู้เฒ่าผู้เมียตายผัวตายนำเออเฮาก็เฮ็ดทุก
เออ
เออได้บุญได้บุญ
อย่างล่ะ ได้บุญจ้ะพี่
ไห้ซิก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 คนหลายหลายคนไปนั่งห้องไห้
เออ
ก็คือฮอดตอนเจ้าของไห้นั่นสิ
จะมีใครไปดูมันนะพี่ไอ้สงกรานต์
อือคือคือฮอดเจ้าของ
เออแม่นนี่ล่ะ
คนเราก็ไปอยู่ที่นั่นหมดเนาะ
แม่น
เห็นเขาทำเห็น
นี่ล่ะต้องเฮ็ดไปผงไปเด้เนาะ
มันดีแล้ว มันมันได้มาอั่นเฮ็ดงานน่ะเออ
ผู้ลงคนนั่นพอฝังเรียบร้อยแล้วกับหัวเจ้านายน่ะ
ดูมัน
เออ พี่เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับคนป่วยเออกับคนตายนะ
เป็นหยังก็จะเอาเป็นเป็นหยังต้องเอาหัวไปทางคุณ
เออ
เออ
เจ้าปู่เจ้าต้องเอาหัวมาทางพี่ให้ฉัน
คุณดูไอ้แน็กชาลีกับกามินดีกว่า
เออตายแล้วนะ
แต่ฝังเรียบร้อยแล้วไปขุดเบิ่งแล้ว
เออฟัง <laughs> ขุดออกมาขุดออกมาอวยอีกติบัดนี้
ขัดขัดขุดออกมาอีกก็เน่าเลยเด้ซั่นดอก
แกแกออกอากาศ
<laughs> ฝังฝังผัวเขาเจ้าผิดทางผิดหัวผิดทาง
เพราะ เพราะว่าเมืองนี้เขาบ่ได้ฉีดยากันศพเด้
เอ้อแม่นบ่จ้ะอยู่เมืองนอกแม่นบ่
ใช่ค่ะใช่ไม่ได้ฉีดค่ะ
อืม
คือเอาออกจากช่องแข็งก็เอาไปเลย
อืม
จ้ะการฝังศพอยู่เมืองนอก
เอาไปทำพิธีแค่วันเดียว
อันนี้
จ้ะ
อันนี้เราบ่รู้ว่าเขาฉีดบ่ฉีด
ใช่นี่การประเพณีที่เมืองนอก
เออจ้ะ
อยู่บ้านเฮาน่ะฉีดอยู่ห้ามื้องานกันจนกินหมดถ้วยหมด
จ้ะ นี่ผู้เพิ่น
จนว่า
หมด
ฮ้วยกินจนหมดกระดูกเขาเจ้าว่าน่ะ
น้ำปลาก็หมดกระดูกก็
เออ อันนี้เป็น
เมืองเมืองนี้บ่บ่ยาก
เป็นเมืองนอกนะจ๊ะเนาะ
อืม
อืม
เลี้ยงกันเที่ยเดียว
อืม
มาทำพิธีให้บาทหลวง
แคฟฟี่กะเนาะ
เออ บาทหลวงมา
อืม
หนูไปงานศพเอื้อยเพิ่นเออพี่อ้ายนะ
ทำพิธี
เออ งานศพอยู่เมืองนอก
เออ
ว่าเรื่องงานศพเมืองนอกจ้ะ
บ่แต่ตั้งพิธีเที่ยงแม่นบ่
เออ
ยามมื้อ
เออ ปจากสี่โมงถึงเที่ยงนั่นแหละ
เที่ยง
อืม
เพราะลางคนเขาจัดบ่าย
เอ่อเที่ยงใช่แล้วเอ่อเอื้อยน้อยพี่อ้ายน่ะ
อืม
แล้วเอ่อตั้งเที่ยงแม่นบ่
อืม
งานศพเที่ยงก็แล้วบ่ายสองจ้ะเอ่อ
เออแล้วเออเออเขา
เออ
แล้วแล้วอั่นรถก็มาเอาศพพี่อ้ายไปเผา
มีกำหนด ไปเผา
เออ
จ้ะ
คันเอาออกจากโบสถ์อะคือไปเผาเลย
คือเอาไว้โดนบ่ได้เพราะว่า
เขาเจ้าสิบ่งานอยู่นำอยู่บ้านคือบ้านเฮาเขาเจ้าสิบ่งาน
มันออกจากมันออกจากช่องแข็ง
บ่
แบบบ้านเฮาจ้ะ
บ่บ่มันเอามันออกจากช่องแข็งแล้วแม่นบ่
อืม
เอามาแค่สี่ชั่วโมง
สิบ่เอามาค้างไว้เรือนแม่นบ่จ้ะ
บ่บ่
บ่
นั่น
บ่อยู่อยู่อยู่ชิริกาเลยอยู่โบสถ์
เอ่ออยู่
จ้ะ
อยู่ห้องเก็บน่ะ เจ้านายก็สั่งว่าบริสลินซะสิไปหยังมื้อนี้บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
อืม
เข้าไปเบิ่งห้องศพดูมันสะเพราะว่ามันสกปรกอยู่เดะ
โอ้เออ
ลองไปถูดูว่าซั่นว่า
เออแม่งนี่
กูก็ไปตั่ว
หมองไว้ชั่วคราวใช่ไหม
เออกูมาทำงานแม่ว่าติ
เออ
เออ
มันก็เข้าไปแล้วไปผู้เดียวแหล้ว เอาเว้ากับศพแหล้ว
เออย ย้านบ่พี่
บ่
เออมันชินเนาะ
ฉันมาทำความสะอาดเด้อซั้นดอก
เออ
ก็เท่านั้นตั่ว
อืมสัปเหร่อเมืองนอก
นี่นี่แหละค่ะ มาดามเมืองนอก
มาดามเมืองนอกจ้าจ้า
นี่ค่ะมาดาม
อาชีพเออเก่งได้จ้ะ
มาดามเมืองนอกทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างคนไทยจ้ะ
คนไทยค่ะ
เออ
บัดนี้
มาอยู่นี่ทำได้ทุกอย่างข้าวเหนียวกลายเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้ากลายเป็นข้าวเหนียวทำได้หมด
จ้า เข้าเมืองตาหลิ่วแล้วต้องหลิ่วตาตามจ้ะกะซั้นก็เอาตัวบ่รอดจ้ะพี่น้อง
บัดนี้ บัดนี้มื้อใดเขาสิมาตรวจศพ สิเอาศพออก
เออ อืม
เราก็ต้องไปเข็นออกมา
เออ
พอเขาเฮ็ดแล้วแล้ว เราก็ไปเข็นออกมาออกไว้ เขาบ่ให้เราเห็นดอก
เออ อืม
เขามาตรวจ
ใช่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 เพราะ
มีแพทย์มาตรวจ
อืม
ว่าเขาจะเอาเข้าโรงให้เราเรียบร้อยเลย
อืม
เขา เขาตรวจในโรงอะแหละ เขา เขา
สิบ่เอามาค้างไว้คือบ้านเราแล้วก็มาฉีดยากันศพ
เขาปิดเรียบร้อย
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
แล้วก็สิมางานมาหยังบ่มีจ้ะอยู่เมืองนอกบ่มีเพราะว่า
พอพอตายปุ๊บเขาเอาไปเข้าห้องห้องเย็นเลย
พี่เลาว่าบ่มีจ้ะ เออแล้วก็เอาคือเอามาฝังเลย
ทำพิธีค่ะได้พิธีมื้อใดเราจั่งไปเอาศพออก
โอ้ยแบบที่ว่าเราฝังแล้วบัดสิมาบอกว่าฝังเมียอั่นฝังเมียฝังผัวข้อยผิดทางนี่สิมาขุดมาอวยทางใหม่มันก็บ่ได้ล่ะเนาะ
บัดนี้ อั่น พวกเราก็เลยว่า มันก็มุ่นแล้วตั่วซั้นดอก
เออ
ก็เลยบ่
<laughs> ได้ได้สี่ล้านวิวเด้อนี่
ก็ก็เลยบ่ขุดบัดนี้นางนั้นเลยมาขอโทษเจ้านายเรา
หมู่แซว
มาขอโทษเจ้าของโบสถ์
อืม
เออ จั่งซี้ดีอยู่ซั้น
อืมทางนี้ก็เป็นตลาดนัดจ้ะเอาจะกลับยังไงไปไปไปเดินอันนี้เป็นตลาดนัดเขาขายอย่างแน่นี่สี่โมงแล้วเหรอนี่เสื้อผ้าอืมมีเสื้อผ้ามีนี่แต่ของเด็กเล่นตัวนี้มีมีไอ้มดแดงมดเอกมีอันนี้ซุ้มนี่หมวกจ้ะจ้ะอืมอืม
เนาะบ้านแกอยู่ใกล้ๆแค่
นี่เนาะ
ไอ้กุ๊กมันเอาประกอบมาให้ เนาะ
บรรยากาศในเมืองจ้ะตอนนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องไปพ่อหมู่พ่อพวกพ่อหมู่พ่อพวกไปโซเลกันไปพ่อหมู่คนไทยหลายๆคนจ้ะพี่น้องพ่อได้เว้าได้คุยกันเนาะตอนนี้ยายสุก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตั้งต้นจนจบด้วยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every